ตำนานของช่างตีเหล็ก ตอนที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบเก้า ให้เสียงภาคไทยโดย มนุษย์ มี สาม เหตุผลที่ทำให้นรกนั้นมีระดับความยากที่สูงมาก ประการแรก debuff ในนรก ค่าสถานะและค่าเรี่ยวแรงจะลดลงตลอดเวลาตราบใดเท่าที่หายใจเข้าและออก ในจุดที่มีแม่น้ำเพลิงโลกันและหมอกพิษ มนุษย์นั้นไม่สามารถดำรงอยู่ได้นานนัก เนื่องด้วยความเสียหายต่อเนื่องและอาการตาบอด สมแล้วกับที่เป็นดินแดนแห่งความตายอย่างแท้จริง ประการที่สอง ความหลากหลายของอสูรและสัตว์อสูร นรกทั้ง สามสิบสาม ขุม มีสภาพ เดี๋ยวนะมัน สามสิบสอง หรือ สามสิบสาม เขาเขียนว่า สามสิบสาม นะ นรกทั้ง สามสิบสาม ขุมมีสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันไป จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ประเภทของอสูรและสัตว์อสูรนั้นจะต่างกัน อสูรทุกตัวจะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันอยู่แล้ว ส่วนสัตว์อสูรจะถูกแบ่งแยกด้วยเผ่าพันธุ์ ความแตกต่างเหล่านี้จะส่งผลไปถึงรูปแบบของการต่อสู้ นั่นจึงเป็นเรื่องยากที่จะตระเตรียมความพร้อมล่วงหน้าเพื่อทำการรับมือกับศัตรูให้ครบทุกรูปแบบ แถมยังคาดเดาไม่ได้อีกด้วยว่าจะต้องเผชิญหน้ากับศัตรูในรูปแบบใด ประการที่สาม นรกนั้นไม่มีแผนที่ ในทางทฤษฎี นรกมีขนาดที่เทียบเท่ากันกับโลกมนุษย์ แต่ว่าเมื่อได้ลองสัมผัสด้วยตัวเองกลับรู้สึกว่ามันใหญ่กว่า สิ่งนี้เกิดมาจากการที่ไม่มีแผนที่ แถมภูมิประเทศเองก็ยังซับซ้อน เป็นเรื่องยากที่จะศึกษาภูมิประเทศของนรกให้แตกฉาน มนุษย์จึงต้องลิ้มรสกับประสบการณ์คล้ายกับหลงอยู่ในเขาวงกต หรือไม่ก็เดินไปท่ามกลางทะเลทรายที่ไร้ขอบเขต แต่ทั้งที่นรกเป็นแบบนี้ ติ้ง เลเวลของท่านเพิ่มขึ้นหนึ่งระดับ นั่นก็ยังไม่อาจที่จะสะกดข่มความยอดเยี่ยมของยูราและขอเกลได้ ต้องขอขอบคุณเลอลาเค เธอนั้นเปรียบดังคัมภีร์กลยุทธ์และระบบ จี พี เอส ที่มีชีวิต เลอลาเคคือจอมอสูรลำดับสิบ ซึ่งมีระดับตัวตนสูง และมีข้อมูลของขุมนรกในเชิงลึก มีแม้กระทั่งข้อมูลที่นักล่าอสูรเองก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลย เธอจึงได้ทำหน้าที่นำทางยูราและขอเกลได้อย่างฉะฉาน ตลอดช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมา ภายใต้การนำทางของเลอลาเค คนทั้งสองสร้างความสำเร็จครั้งใหญ่ได้มากมาย ไม่ใช่เพียงแค่หนึ่งหรือว่าสอง ย่อมต้องเป็นเช่นนั้น เป็นเพราะว่าพวกเขาพิชิตนรกไปได้ถึง สิบหก ขุม เป็นการพิชิตโดยความหมายแตกต่างจากการกวาดล้างตามปกติ เลอลาเคในปัจจุบันคือผู้ครอบครองนรกทั้งหมด สิบเจ็ด ขุม ยังนับรวมถึงขุมที่สิบของเธออีกด้วย หรือกล่าวได้เลยว่าเธอครอบครองนรก เอ่อ เธอนั้นครอบครองขุมนรกไปแล้วเกินกว่าครึ่งหนึ่ง เป็นเช่นนี้ได้ก็เพราะมหาสงครามระหว่างมนุษย์และอสูร เจ้านรกแต่ละตนหมดสิทธิ์ปกป้องบ้านของตัวเอง เป็นเพราะว่าพวกมันหายตัวไปหรือไม่ก็ถูกเรียกไปทำสงคราม กองทัพกว่า ห้าหมื่น ของเรือละเข้ได้เข้ายึดครองอย่างง่ายดายจนน่าเหลือเชื่อ แต่แน่นอนหากไม่มียูราและคอเกลก็คงจะทำได้ไม่เร็วถึงขนาดนี้ ก็เป็นข้อความของระบบทุกคน ติ้ง ราชาตนใหม่ถือกำเนิด ราชาตนใหม่ถือกำเนิด ราชาตนใหม่ บริวารของเรือละเข้เข้ายึดครองบัลลังก์ที่ว่างเปล่าอยู่ ในฐานะผู้ปกครองนรกทั้ง สิบหก ขุม เรือละเข้มีอำนาจที่จะปิดประตูมิติทั้งหมดภายในดินแดนของตัวเอง นั่นหมายความว่าประตูมิติเกินกว่าครึ่งหนึ่งบนโลกหายไปเป็นเพราะว่าเธอ ไม่ได้รู้สึกดีแบบนี้มานานแล้ว อืม ฉันก็ด้วย คอเกลและยูรามีใบหน้าที่สดใสอย่างเห็นได้ชัด ตอนนี้คนทั้งคู่ภูมิใจมากที่ความสำเร็จของตนเป็นประโยชน์กับโลกโดยตรง รางวัลตอบแทนที่ไม่เคยได้รับมาก่อนกำลังสร้างความฮึกเหิมและช่วยดึงพลังงานออกมาได้ไม่รู้จบ ถัดจากนี้ไป พวกเจ้าต้องระวังตัว เลอละเคกล่าวตักเตือนคนทั้งสองที่เผยสีหน้ายิ้มแย้มท่ามกลางประตูมิติที่กำลังทยอยเลือนหาย อสูรสาวกำลังเดินนำหน้า เดินนำหน้าสุดตามลำพัง เป็นผลมาจากการแบ่งแยกกำลังรบหลังจากที่เข้ายึดครองขุมนรกใหม่ได้สำเร็จ เธอจำเป็นจะต้องมีการทิ้งขุนพลส่วนหนึ่งเอาไว้คอยป้องกัน ข้าขาดพวกเจ้าไม่ได้ ฝากข้างหลังด้วยล่ะ เลอละเคปลุกใจให้กับยูราและคอเกลด้วยตัวเอง นั่นเป็นเพราะว่าความแข็งแกร่งของพวกเขานั้นจำเป็นเป็นอย่างมากสำหรับแผนในคราวนี้ เธอแสดงความเชื่อใจอย่างเปิดเผย โดยที่ไม่ได้แต่งแต้มหรือว่าพูดให้เกินจริง ยูราและคอเกลพยักหน้ารับอย่างเงียบงัน พวกเขาทั้งคู่ไม่ได้ถึกไม่ได้เกิดอคติเพียงเพราะว่าอีกฝ่ายนั้นเป็นจอมอสูร นับตั้งแต่วินาทีที่ลงเรือลำเดียวกัน คอเกลกับยูราก็มองเลอละเข้นั้นเปรียบเหมือนพวกพ้อง มองว่าเธอคือตัวตนอันสูงส่งและมีเกียรติ ในทำนองเดียวกัน เลอละเข้ก็มองเห็นแก่นแท้ของคนทั้งสองมาตั้งแต่ต้น ฝีเท้าของเลอละเข้ตอนนี้หยุดลง บานประตูที่ใหญ่ราวกับจะสูงเสียดฟ้าตั้งเด่นตระหง่านตรงหน้าเธอ ท่ามกลางความมืดมิด คณะเดินทางได้มาถึงจุดหมายหลังจากฝ่าฟันเส้นทางที่แตกแขนงราวกับตะขาบ ยูราและคอเกลไม่รู้เลยว่าที่นี่คือที่ไหน ไม่มีข้อมูลเลยแม้แต่แม้แต่นิดเดียว ที่นี่คือคลังสมบัติที่จอมอสูรลำดับสี่คามิคินใช้เก็บดวงวิญญาณ ภายในนี้มีดวงวิญญาณทั้งสิ้น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดวง โดยที่ เก้าสิบเก้า ดวงเป็นวิญญาณวีรบุรุษ และอีกเก้าร้อย และอีกเก้าดวงเป็นวิญญาณตำนาน ทุกๆคนคือเหยื่อที่ถูกคามิคินจับมาขังเอาไว้ จนไม่อาจก้าวข้ามแม่น้ำแห่งการคืนชีพได้ ยูราและคอเกลนั้นต่างก็ดวงตาเบิกกว้าง พวกมันตอนนี้มักจะย้อนดูอ๋อหมายถึงว่าคอคอเกลกับยูล่าเนี่ย คนทั้งคู่นั้นมักจะย้อนดูวิดีโอบันทึกมหาสงครามในยามที่ล็อกเอาท์ นักรบวิญญาณสามสิบตนที่เคียงข้างกายคามิคินทุกตนแข็งแกร่งจนน่าทึ่ง แต่ว่าด้านในนั้นกลับมีวิญญาณแบบนั้นกว่าหนึ่งร้อยดวง แถมยังมีวิญญาณตำนานอีกเก้าดวงซึ่งยังไม่เคยถูกนำไปใช้ในมหาสงครามเลย มิต้องกังวล เป้าหมายของพวกเราไม่ใช่การทำลายดวงวิญญาณ แต่ว่าเป็นการทำลายหัวใจภายนอกของคามิคินที่เชื่อมโยงกับดวงวิญญาณเหล่านั้น ข้าวางแผนจะบุกเข้าไปอย่างรวดเร็วและรีบปิดฉากซะ เลอละเควางแผนที่จะล่าถอยทันทีที่บรรลุเป้าหมายเสร็จ กล่าวอีกในหนึ่งตำนานไร้พ่ายของเธอจะสิ้นสุดลงที่นี่ เป็นการเสียสละครั้งยิ่งใหญ่อย่างไม่ต้องสงสัย เธอใช้เวลานานกว่าที่จะตัดสินใจได้หนักแน่นขนาดนี้เป็นเพราะสิ่งนี้จะกลายเป็นบาดแผลไปชั่วชีวิต แต่ท้ายที่สุดแล้วเลลาเคเลิกลังเล เธอนั้นตระหนักถึงขีดจำกัดของตัวเองได้อย่างชัดเจน ต่อให้ดิ้นรนตลอดชีวิตที่ยังเหลืออยู่ ต่อให้กลายเป็นเทพมารหลังจากที่สั่งสมบารมีเทพสำเร็จแต่ก็คงจะไม่มีวันก้าวข้ามกำแพงสูงอย่างบาเอลและอโมแรกได้สำเร็จ เลลาเคจึงได้ตัดสินใจว่าเป็นการดีที่สุดหากจะเผชิญกับความพ่ายแพ้ที่จะต้องเกิดขึ้นสักครั้งในอนาคต ในจังหวะที่เหมาะสมที่สุด จังหวะดังกล่าวนั้นก็คือช่วงเวลานี้ ไม่มีโอกาสไหนที่จะสร้างความเสียหายให้กับคามิคินได้มากกว่าตอนนี้อีกแล้ว คามิคินเป็นหนึ่งในผู้ช่วยอันน้อยนิดของบาเอล หากเราสร้างความพินาศ ความพังพินาศให้กับคามิคินได้บาเอลก็จะอ่อนแอลงมากเช่นกัน เออขอถามสักข้อได้ไหม เชิญอริยดาบ คุณอยากให้นรกเผชิญกับจุดจบอย่างนั้นเหรอ <laughs> จะเป็นเช่นนั้นได้อย่างไร นรกคือบ้านเกิดของข้าเป็นดินแดนของข้าและบริวาร พวกเราย่อมไม่มีทางอยากจะให้นรกเผชิญกับจุดจบ ข้าทำไปเป็นเพราะต้องการล้างแค้นบาเอล ส่วนบริวารของข้าก็ต้องการชำระล้างนรกให้บริสุทธิ์ นรกทุกวันนี้มันบิดเบี้ยวเกินไป นรกเป็นยังไงล่ะก่อนที่มันจะบิดเบี้ยวแบบนี้ อ่าเรื่องนี้ข้าเองก็ไม่รู้แต่เคยฟังมาจากใครบางคน ข้าเกิดมามันก็บิดเบี้ยวแบบนี้อยู่แล้ว อืมเข้าใจละ คอเกลไม่มัวชวนคุยเพิ่มเติมการทำแบบนั้นไปไม่มีความหมายอะไร เมื่อพิจารณาจากท่าทีของเลอละเคดูเหมือนกับว่าตนยังไม่บรรลุเงื่อนไขในการได้รับข้อมูลต้นกำเนิดของนรก ลำพังค่าความสัมพันธ์ยังคงไม่พอ บางทีอาจจะต้องทำภารกิจลับอะไรบางอย่าง คอเกลมองไปทางยูล่าพลางผงกศีรษะ คล้ายกับเธอตอบกลับมาว่าสักวันหนึ่งฉันจะเปิดเผยความจริงของนรกให้ได้ คอเกลตอนนี้ยิ้มออกมาอย่างขื่นขม ถ้าเป็นกริดแล้วก็คงทำได้นะ แต่ว่าคนที่จะยืนเคียงข้างเขาคือเธอ ไม่ใช่ฉัน เดี๋ยวนะทุกคน เกิดการน้อยเนื้อต่ำใจระหว่างแฟนของกริดทั้งคู่กันนะ ระหว่างมหาสงครามของมนุษย์กับอสูร คอเกลพัฒนาขึ้นมาอย่างก้าวกระโดด ย่อมต้องเป็นเช่นนั้น เขาหมกตัวอยู่ในนรกก่อนที่มหาสงครามจะเริ่มขึ้นซะอีก ในภายหลังยังได้รับความช่วยเหลือจากเลอลาเค เลเวลในปัจจุบันของคอเกลก็คือ สี่ร้อยหกสิบเก้า มีสี่สมญานามที่ได้รับเพิ่มเติมขึ้นมา คอเกลซึ่งเติบโตด้วยความเร็วที่แม้แต่ตัวเองก็ไม่คาดฝัน เริ่มนึกทบทวนถึงความทรงจำครั้งเก่า ครั้งเก่าเดี๋ยวลิ้นพัน ตัวเขานั้นเคยสัญญาว่าจะทวงตำแหน่งหัวแถวมาจากกริดที่เลเวลห้าร้อย แต่ว่าเป็นอีกครั้งที่ตัวเขานั้นต้องรู้สึกอับอาย หลังจากที่ได้รับชมวิดีโอที่กริดดวลกับอีโก้ของบาเอลตามลำพัง คอเกลตระหนักได้ทันทีว่าช่องว่างไม่ได้ลดลงเลยสักนิด แถมมันอาจจะยิ่งกว้างขึ้นไปอีก น่าละอายใจเกินกว่าที่จะเรียกตัวเองว่าเป็นคู่แข่งสิ คอเกลนับถือกริดให้เป็นคู่แข่งเมื่อนานมาแล้ว แต่ว่าหลังจากจบการแข่งสาธิตไฟนานาชาติครั้งที่สี่ไป คอเกลเกิดลางสังหรณ์ว่าตนอาจจะไม่มีวันไล่ตามกริดได้ทันอีกตลอดชีวิต แต่แน่นอน เขาไม่เคยแสดงสิ่งนี้ออกมา นั่นเป็นเพราะกริดเองก็นับถือตนเป็นคู่แข่งเช่นกัน ทุกครั้งที่ได้เห็นสายตาที่คาดหวังของกริด คอเกลไม่กล้าสารภาพออกไปว่าตนไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นคู่แข่งอีกต่อไปแล้ว เป็นเพราะนั่นจะเป็นการผลักให้กริดต้องเดียวดาย ความเดียวดายของผู้ที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุด มีเพียงผู้ที่เคยยืนมาก่อนเท่านั้นจึงจะเข้าใจมัน แต่ปัจจุบันเขาไม่ต้องกังวลอีกต่อไป เป็นเพราะว่าโลกนี้ยังมียูรา ในสักวันหนึ่งเธอจะกลายเป็นตัวตนที่ตอบสนองความคาดหวังของกริดได้ ฉันยืนเคียงข้างยองวูเสมอ คอเกลไม่ใช่เพียงคนเดียวที่เติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดในระหว่างมหาสงคราม อย่างน้อยๆก็ในขุมนรก อ๋อ อย่างน้อยก็ในขุมนรก มันไม่มีวันเอาชนะยูราได้อย่างแน่นอน ความแข็งแกร่งของเธอเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ ยูราพัฒนาและขัดเกลาฝีมือการใช้ดาบซึ่งเคยเป็นจุดอ่อนเมื่อเทียบกับการยิง นอกจากนั้นอาศัยความพยายามและประสบการณ์ชดเชยผลข้างเคียงด้านลบภายในนรกด้วยบัฟหรือทักษะ ไปกันเถอะ แล้วก็เป็นเสียงเปิดประตูทุกคนแอบ ประตูบานยักษ์เปิดออกหลังจากที่เลอละเข้ลงมือ ทันใดนั้นเอง ร่างประหลาดร่างหนึ่งได้เคลื่อนไหวท่ามกลางความมืด หืม เลอละเข้ล่ะ ข่าวลือว่าบ้านนั้นเป็นความจริงสินะ หมอนี่เจ้าเล่ห์มากอย่าหลงเชื่อคำพูดหรือการกระทำของอีกฝ่ายเด็ดขาด ข้ามาที่นี่เพราะได้ยินว่าเตรียมดวงวิญญาณการเตรียมดวงวิญญาณเกิดความล่าช้าแต่กลับกลายเป็นเรื่องดีซะได้ เจ้าคือเป้าหมายการระบายโทสะชั้นเลิศ ไม่รู้ว่าใครเป็นคนพูดนะทุกคน เฮลาเค เจ้ายังแก้แค้นให้ข้าไว้สำเร็จอีกเหรอ ช่างเป็นเด็กที่ไม่ได้ความจริงๆ แล้วก็เป็นเสียงเดี๋ยวนะ เสียงใครเขาบอกว่ายูราปูไม่เชื่อใจใครนอกจากเจ้านี่ไม่ใช่เวลามามัวทำแบบนี้ คุณเป็นลูกชายของฉันเหรอหมายความว่ายังไงเอาลูกชายของฉันไปซ่อนไว้ที่ไหนบอกมานะบอกมา ใบหน้าของยูราและคอเกลตอนนี้พลันแข็งทื่อไม่รู้ว่าเป็นเสียงของใครบ้างทุกคนแต่ดูเหมือนจะรู้จักทั้งสองคนนี้นะนั่นเป็นเพราะคนที่ไม่ควรจะโผล่เข้ามาในซาทิสฟายกำลังรออยู่เบื้องหน้า เป็นภาพหลอนที่สร้างจากการอ่านความทรงจำงั้นเหรอ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงพวกเขากำลังละเมิดพรบคุ้มครองความเป็นส่วนตัวสิ ไม่ เราไม่เห็นบาดแผลทางใจของยูรา คงเป็นภาพหลอนเฉพาะบุคคลเดี๋ยวนะไม่รู้ว่าเป็นความคิดของใคร สำหรับทีมงานเกมพวกเขาคงถูก พวกเขาคงจะเห็นภาพที่ถูกเซ็นเซอร์ไว้ แต่ว่าไม่ว่าเรื่องมันจะเป็นยังไงมันก็ควรจะนำไปปรึกษาทนายสำหรับเรื่องนี้ ขณะที่ยูราและคอเกลกำลังคิดนอกเรื่องอย่างจริงจังแล้วเป็นเสียงระบบแจ้งเตือนขึ้นมาทุกคนติ้ง เหล่าดวงวิญญาณต่างเบิกเนตร ดวงวิญญาณของตำนานโบราณคาวปรากฏตัวดวงวิญญาณของตำนานโบราณฮักเซนปรากฏตัวดวงวิญญาณของตำนานโบราณซีดานปรากฏตัวดวงวิญญาณของตำนานโบราณอลิชาปรากฏตัวดวงวิญญาณของตำนานโบราณไพโวฟปรากฏตัว ดวงวิญญาณของตำนานรุ่นก่อนกิสได้ปรากฏตัวดวงวิญญาณของตำนานรุ่นก่อนครูเกอร์ปรากฏตัวดวงวิญญาณของตำนานรุ่นก่อนอเล็กซ์ปรากฏตัวดวงวิญญาณของตำนานรุ่นก่อนโพเวียปรากฏตัว เดี๋ยวทุกคนตำนานรุ่นที่แล้วทำไมมันกลายเป็นวิญญาณอยู่ในนี้เนี่ยอเล็กก็เป็นนักล่าอสูรใช่ไหมส่วนโพเวียก็เป็นอ่า อะไรอ่ะคนยิงธนูใช่ไหมคลาสยิงธนูใช่ไหม สิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังลอยขึ้นจากพื้นดินและล้อมคณะเดินทางเอาไว้จากทุกด้าน เลอลาเคผู้กำลังแข็งทื่อจากการเผชิญหน้ากับดวงวิญญาณของเบริอาเช่กัดฟันแผดเสียง ไม่ต้องไปกลัวแค่มองตรงเข้าไปข้างหน้าแล้ววิ่งไปก็พอ ตกลง สามบุคคลที่สร้างมิตรภาพมาร่วมกันพวกมันเชื่อใจกันพึ่งพากันและช่วยกันก้าวไปข้างหน้าแล้วก็ตัดฉากนะครับดูเหมือนว่าดวงวิญญาณเบเรเช่ทำไมมาโผล่ในนี้ผมก็ เป็นเรื่องน่าตกใจอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ดาเมียนเคยเข้าถึงข้อมูลจำนวนมากสมัยที่ยังเป็นสันตปาปา ดังนั้นหากเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับวิหารยาทาน ความรู้ของตัวมันนั้นจัดว่าค่อนข้างแน่น ด้วยเหตุผลดังกล่าว สวาปามจกบาวเพชรจึงมีข้อมูลความเคลื่อนไหวของวิหารยาทานค่อนข้างละเอียด ทำให้สร้างดันเจียนกักขังพวกมันเอาไว้ได้ในตำแหน่งที่แม่นยำ ฮึมในที่สุดก็จับเจ้าได้ บัดซบจริงๆ ขณะที่สวาปามจกบาวเพชรเดินไปตามดันเจียนที่ตนออกแบบเอาไว้ ตัวมันที่เคยล่อลวงให้สาวกยาทานจำนวนมากเข้ามาติดกับ ปัจจุบันในตอนนี้กำลังเผชิญกับเหตุการณ์วิกฤตเข้าซะเอง ข้ารับใช้ยาทานซึ่งในที่สุดก็เริ่มมองเห็นโครงสร้างของดันเจียน ได้ทำการลุมล้อมสวาปามจกบาวเพชรจากทุกทิศ เป็นแบบนี้ไปได้ยังไงกัน เดิมทีสวาปามจกบาวเพชรนั้นมีดันเจียนที่ควรจะดำเนินการอยู่ทั้งสิ้น สิบเอ็ด แห่ง จากบรรดาทั่วทั้งหมด เจ็ด แห่งถูกบริจาคให้กับอาณาจักรโอเวอร์เกียร์คอยใช้ฝึกทหาร ส่วนอีกสี่แห่งถูกใช้เป็นแหล่งทำมาหากิน พวกมันคือดันเจียนที่คอยล่อลวงมอนสเตอร์ให้เข้ามาติดกับ แต่ก่อนที่สงครามจะเริ่ม ดันเจียนทั้งสี่แห่งซึ่งเป็นบ่อเงินบ่อทองพลันถูกทุบทิ้งและแปลสภาพให้เป็นดันเจียนใหญ่แห่งเดียวในปัจจุบัน เพื่อที่จะตรึงวิหารยาทานให้อยู่หมัดแล้วล่ะก็ สวาปามจกบาวเพชรต้องเสียสละอย่างใหญ่หลวง งานของตัวมันคือการทวงเวลาวิหารยาทานเอาไว้จนกว่าสงครามทั้งหมดจะสิ้นสุด แต่ว่าสุดท้ายก็พบกับความล้มเหลว เหล่าสาวกไม่ถูกกับดักเล่นงานอีกต่อไปแล้ว ถึงแม้ว่าจะถูกเสียบด้วยลูกธนูและคมหอก สูดดมควันพิษ แผดเผาด้วยเปลวเพลิง และถูกแช่ในบ่อน้ำ แต่ว่าพวกมันกลับไม่ยอมตาย ราวกับว่าจู่ๆพวกมันกลับกลายเป็นอมตะขึ้นมาซะได้ จบสิ้นแล้ว สวาปามจุกเบาเพชรนั้นรู้สึกเจ็บปวดหัวใจอย่างแสนสาหัส ตัวมันเจ็บหน้าอกเมื่อต้องจินตนาการภาพดันเจียนซึ่งดันเจียนใหญ่ซึ่งเกิดมาจากการสังเวียนดันเจียนเกรดยูนิคทั้งสิ้นสี่แห่งกำลังจะพังทลายลงไปพร้อมๆกันกับตน ต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่าสามเดือนเพื่อที่จะชดเชยความเสียหายในคราวนี้ได้ สวาปามจกบาวเพชรที่กำลังสิ้นหวังอยู่ถูกปลุกให้ตื่นจากภวังค์ นั่นเป็นเพราะว่าตัวมันนั้นได้ยินเสียงกรีดร้องของสาวกดังขึ้นมาจากด้านหลัง ครับเกิดอะไรขึ้นกัน สาวกยาทานต่างก็หันไปมองยังทิศทางของต้นเสียง และพวกมันก็ได้เห็น เห็นชายคนหนึ่งกำลังเข่นฆ่าสาวกยาทานพร้อมกับวิ่งตรงเข้ามาใกล้ ผู้บุกรุกคืออดีตสันตปาปาดาเมียน จากมุมมองของวิหาร ตัวตนของมันเป็นรองเพียงแต่กริดเท่านั้น ฮ่าเจ้าโง่ร้อนหาที่ตายด้วยตัวเองเลยยังงั้นหรือ ข้ารับใช้ยาทานโพลงขึ้นมาด้วยความยินดี ชายผู้สูญเสียคุณสมบัติในการเป็นสันตะปาปาไปแล้ว มีข่าวลือจำนวนมากมายที่ระบุว่าดาเมียนอ่อนแอลงหลังจากที่ได้รับตำแหน่ง ศาสดาของศาสนาใหม่ที่มีนามว่าโบสถ์เทพโอเวอร์เกียร์ เป็นโอกาสอันดีที่พวกมันจะได้แก้แค้นและฉีกเฉือนอีกฝ่ายให้กลายเป็นชิ้นๆ วงเวทหลายสิบวงได้โผล่ขึ้นมาข้างกายข้ารับใช้ยาทานในพริบตา พวกมันคือโซ่คำสาปสำหรับพันธนาการและมนต์ดำสำหรับใช้ถล่มเป้าหมาย ดาดาเมียนระวังพวกมันไม่มีวันเออ ยังไม่ทันที่จะสิ้นเสียงดวงตาของสวาปามจกบอเพจนั้นได้แปลเปลี่ยนเป็นความฉงน วงเวทหลายสิบวงที่ปกคลุมไปทั่วทั้งบริเวณพลันหลุดจากการล็อกเป้าและเริ่มโกลาหล ดาเมียนที่แทรกตัวเข้ามาอย่างเป็นปริศนาลงมือรำดาบทันที คลื่นร่ายลำสังหาร เปลี่ยง ว้า นี่มันหมายความว่าอย่างไร ข้ารับใช้ยาทานแหกปากกรีดร้องโดยที่ไม่อาจจะปิดบังความสับสน ดาเมียนนั้นแข็งแกร่งกว่าที่สมัยยังเป็นสันตะปาปาซะอีก แตกต่างไปจากข่าวลือที่ได้รับมาอย่างสิ้นเชิง ท่ามกลางความสับสนของทุกๆฝ่ายดาเมียนที่หายตัวมาโผล่ข้างสวาปามจกบอเพชรก็ได้พูดขึ้น พวกมันมี buff ของยูดาและจะได้และจะได้รับความเสียหายเพียงแค่หนึ่งหน่วยเท่านั้น จุดอ่อนอยู่ที่ท้ายทอยสะโพกและเอ็นร้อยหวาย นายจะต้องเล็งมาให้แม่นนะ เออตตกลง ว่าแต่ฉันฉันขอเข้าโบสถ์โอเวอร์เกียร์ด้วยเลยได้ไหมเนี่ย ฮะนี่นายยังไม่ได้เข้าอีกเลยเนี่ย ฉันฉันไม่ชอบนับถือศาสนานะเป็นเพราะทุกศาสนาจะมีกฎที่ห้ามทำแล้วก็ต้องทำตาม แบบนั้นเอ้ยน่าอึดอาจจะตายไป โบสถ์เทพโอเวอร์เกียร์น่ะมอบอิสระแก่ทุกคนนะ จริงอยู่ที่ไม่ใช่อิสระอย่างสมบูรณ์แต่ก็แลกมากับความแข็งแกร่งอะ จะจริงเหรอ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่านายไม่ได้เข้านะเฮ้ยกลายเป็นไอ้งั่งโดยสมบูรณ์แบบเลยนะเนี่ย แต่ว่าตอนนี้รีบหนีก่อนเถอะ ทั่วทั้งทวีปไม่ได้มีชาวโอเวอร์เกียร์ตระเวนแสดงผลงานเพียงแค่หนึ่งหรือว่าสองโดยเฉพาะอย่างยิ่งอิซาเบล หลายฝ่ายต่างก็ประเมินว่าอิซาเบลสามารถเค้นพลังออกมาได้มากกว่าสมัยก่อนซะอีก นี่คือผลพวงจากการที่กริดสร้างเทวพันธ์ใหม่พร้อมๆกันสองชิ้น แล้วก็ตัดฉากนะครับทุกคน เดี๋ยวนะ <laughs> เจ้าของห้องน่าจะเล็กนะครับ <laughs> ไอ้ตัดฉากกัน มาที่กรุงไลฮาร์ดนะฮะกริดได้มาบอกลาไอรีน รักษาตัวด้วยนะเพคะ เออ เธอไม่ต้องเป็นห่วงพ่อกับแม่ของฉัน พวกท่านดูแลตัวเองได้ บิดาและมารดาของกษัตริย์เปรียบดังพ่อและแม่ของแผ่นดิน จะให้ดิฉันละเลยพวกท่านได้อย่างไร นอกจากนั้นดิฉันยังรู้สึกดีกับพวกท่านมาก ทั้งสองคนคอยเอ็นดูดิฉันกับหลอดด้วยความรัก เอ่อ แล้วแต่เธอก็แล้วกัน กริดมองผ่านไปทางด้านหลัง ตัวเขาได้เห็นพ่อแม่กำลังยิ้มหยอกล้ออยู่กับหลอด สามีภรรยาคู่นี้อยู่ห่างไกล จากคำว่ามือใหม่เป็นอย่างมาก ส่วนหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณของขวัญจากกริด อันที่จริงลำพังความเร็วในการเก็บเลเวลของคนทั้งสองก็สูงเป็นทุนเดิม เรียกได้ว่าเหนือกว่ามาตรฐานหลายระดับ สงสัยที่เคยโอ้อวดว่าสมัยเด็กเป็นเทพในร้านเกมนั้น ดูเหมือนจะเป็นเรื่องจริงนะเนี่ย <laughs> รีบไปเถอะค่ะ ไม่ต้องห่วงทางนี้ แล้วฉันจะรีบกลับมานะ การได้เห็นไอรีนจัดระเบียบเสื้อผ้าทำให้หัวใจของกริดกระชุ่มกระชวยขึ้นได้เสมอ ชายหนุ่มฉีกยิ้มก่อนที่จุมพิษลงไปบนแก้ม จากนั้นก็ส่งตัวเองลอยขึ้นฟ้าไป เป้าหมายคือหอแห่งปัญหา เพื่อเตรียมการล่วงหน้าในกรณีที่อาจจะถูกมังกรแทรกแซง กริดได้วางแผนที่จะมอบของขวัญให้กับบีบัน ของขวัญที่เคยสัญญาเอาไว้ ซาตรามังกร